สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ มาอยู่กันที่ ไอ ดี สอง นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเปิดกาชาตามล่าเจมม่วงนะครับ อยากได้ตัวเดียวเท่านั้นเลยนะสำหรับเจมม่วงนะครับอ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ก็จะเปิดทั้งตัวกาชาแล้วก็ ruby นะครับ ruby มีอยู่ สามร้อย นะครับ ส่วนตัวกาชามีอยู่ สิบห้า ใบอ่าเดี๋ยวค่อยไปสะสมต่อใน Stage Event นะครับ ruby ของ ไอ ดี สอง เปิดแค่ สามร้อย นะ ที่เหลือจะเก็บยาวๆแล้วนะครับ ไปเปิดที่โคโรโบเรนเจอร์เดือนหน้านะครับ เป็นเดือนสิงหาคมนะครับ ไอ ดี สอง นะครับ ก็อยู่ในซีรีส์สายฟรีปั้นทีมขึ้นลีกตำนานนะครับใครอยากจะรู้ว่า ไอ ดี นี้นะครับจะขึ้นตำนานตอนไหนอาจจะปั้นทีมยังไงวางแผนยังไงนะครับ ไปดูที่ อี พี หนึ่ง กันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะคัดเลือก Ranger นะครับ แสงและมืดอ่าปั้น max มาหนึ่งตัว อันนี้มีคนถามมาเยอะมากนะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับอ่าว่าผมจะเปิดได้เจมม่วงหรือเปล่า อ่ะรอบนี้ตู้เพิ่มโอกาสอยู่ข้างล่างนะเออเหมือนต้นเดือนนี้ตู้เพิ่มโอกาสจะอยู่ข้างบนใช่ไหมอันนี้ก็แอบมีเกรียนๆอยู่เหมือนกันนะเออตัวเกมนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ สมัยซีซั่นแรกเนี่ยอ่ากระป๋องช่วงนั้นจะเป็นกระป๋องโค้กนะครับ กด อ่าเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ ตอนแรกอะกาชา F มันจะอยู่ตำแหน่งเดิมใช่ป่ะอยู่ดีๆสลับเป็น ruby ซะงั้นนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนั้นก็แบบมีคนพลาดไปหลายคนอยู่เหมือนกันนะ เออในเกมนี้ต้องระวังครับ ต้องหูไวตาไวผมนี่โดนไปแล้วนะครับ เออเปิดผิดตู้ครับ ชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะ เพราะว่าโอกาสมันก็จะลดลงชัดเจนนะครับ อ่ะเมื่อกี้ได้โคนี่กองเชียร์ครับ ก็มาสะสมไปนะ โคนี่กองเชียร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความสามารถ hyper เพิ่ม cooldown Ranger นะครับ ซึ่ง ไอ ดี สองผมเนี่ยหลักๆจะเป็นอ่าเซต combo เพิ่ม cooldown Ranger นะครับ อ่าแต่ว่าขัดขวางพิธีท่านนี้ก็ได้นะ จระเข้กับตัวของมูลดุยางอ่ะเปิดเป็นสามรอบ เออ จะมาหรือเปล่าอ่ะผมขอขยับไปทางนี้ด้วยกันนะ เออเผื่อจะโชคดีบ้างนะครับ ต้องล่อหลอกก่อนว่าเราอยากได้บลูมูนแต่จริงๆแล้วเราอยากได้เจมมาเจมมาเจมมาเจมม่วงนะแต่ขอให้เจมมา มาเถอะทั้งหนึ่งตัว ไอดีนี้จะได้ไปโอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โหเจมมาได้มูลนะครับ อ่ะไม่เป็นไรเอามา buff คะแนน เอามาเอากบนะครับ กบดาม ultra ฮึบโอ้โหดูทรงละขบวนการเจ็ดดาว มาเพียบเลยทีเดียว สงสัยจะอดแล้วมั้งเนี่ยไอดีนี้นะครับ เพราะว่ารูบี้เก็บยาวแล้วนะครับ เหลือเพียงตัวโอ้โหหมดแล้วมั้งเนี่ยรอบสุดท้ายสีม่วงมาโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยจะออกอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้ โอ้โห พูดไม่ออกครับอ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ buff ตัว buff คะแนนใน Stage Event นะครับเพราะว่ารอบนี้ Stage Event เนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ทุกๆ ไอ ดี นะครับแต่ว่ามันยังมีเวลาอีกเยอะแยะมากมายนะครับโอเคมาอัปเดตกันนิดนึงก็ยังไม่ได้เป็นคลิปซีรีส์สายฟรีปั้นทีมคลินิกตำนานนะเดี๋ยวจะทำอีกครั้งหนึ่งใน อี พี สองนะครับอ่าก็มีคนถามมาเยอะอยู่เหมือนกันว่าแสงระมืดของผมเนี่ยจับปั้นตัวไหนนะครับซึ่งกบม่วงอันนี้น้องๆที่เล่นกันใหม่ๆเนี่ยก็ถามเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับกบม่วงได้ฟรีเดือนละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ อ่าจากหอคอยอนันต์นะครับแต่เดือนนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวค่อยไปกดดูนะผมมีกบม่วงนะครับเดือนนี้ยังไม่ได้เล่นหอคอยนะครับ สี่ แปด สิบสอง สิบหก สิบเจ็ดนะครับเดือนนี้หอคอยยังไม่ได้เล่นสิบแปดนะครับแล้วก็มีภารกิจพิเศษอันนี้ถือว่าโชคดีอยู่เหมือนกันนะที่ตัวเกมเนี่ยเขาจะอ่า แตกนะครับ อ่าน่าจะอยู่ในลูกแก้วสิบห้าอันก็ต้องวันที่สิบห้านะสิบห้าหรือยี่สิบนี่แหละสักอันหนึ่งสิบห้าอ่ะจำได้ว่าเป็น สิบห้านะครับอ่ะสิบห้านะครับก็จะได้กบ hyper มาอีกหนึ่งตัวอ่ะก็จะเป็นสิบเก้าตัวนะครับส่วนตัวที่ผมจะเลือกปั้นอ่ะผมอ่าพูดคร่าวๆก่อนละกันนะในคลิปนี้นะครับผมมีแสงละมืดทั้งหมดห้าตัวสมมุติว่าเปิดได้เจมม่วงมา เอาจริงๆผมไม่ปั้น max นะอ่าผมอาจจะใช้เจมม่วงแค่เวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับถ้าสมมติเปิดได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคงจะสะสมตัวกาชาเปิดอีกนะครับ ส่วนโคนี่บินไม่ปั้น max แน่ๆนะครับเพราะว่าตัวบินธาตุแสงเนี่ยเมื่อเจอเกมตั้งรับนะครับด้วยตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไม่รอดแน่ๆนะครับต่อให้เป็นตัว max เนี่ยเจอเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเกียร์ดีๆเนี่ยผมว่าก็ลำบากนะครับฉะนั้นเนี่ย แสงระมืดรอบนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมเนี่ยคาดหวังเอาไว้มากว่ามันจะต้องมีตัวภาคพื้นเก่งๆนะครับอ่าเรียกได้ว่าแบบโหดแน่ๆนะครับแล้วต้องพยายามเปิดให้ได้นะแต่ปรากฏว่าไม่เก่งนะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรมากมายแล้วผมก็เลยต้องมาย้อนปั้นตัวเก่านะครับ อ่าซึ่งตอนนี้ผมมีแสงระมืดอยู่ห้าตัวนะครับตัวแรกที่ตัดทิ้งออกไปเลยนะครับเป็นบอสปราบผีตัวนี้ไม่ปั้น max แน่ๆนะครับตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยผมก็แอบคิดอยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันต้องมีตัวกันบินที่เจ๋งกว่านี้นะแล้วก็จริงนะครับอ่าแต่ว่าก็จะมีแค่ระดับ top ๆนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของกบม่วงนะครับเขาก็ปั้น max กันไปอยู่เหมือนกันนะ ตัวต่อมานะครับที่ผมจะไม่ปั้น max ครับก็คือตัวนี้อ่าจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยควรจะปั้น max ดูเหมือนกันถ้าอยากจะขึ้นลีกสูงได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าตัวบินนะครับก็ออกมาเยอะแยะมากมายนะการมีตัวกันบินเจ๋งๆสักหนึ่งตัวเนี่ยมันก็จะโหดนะครับเพียงแต่ว่าผมเองนะครับอยากจะปั้นทีมภาคพื้นนะครับอ่าที่มันช่วยทีมเนี่ย ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เล่นสนุกขึ้นอ่าตัวกันบินเนี่ยผมคิดว่าไม่เป็นไรใช้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบพอนะครับเพราะว่า ไอ ดี หลักของผมเนี่ยตัวของมูนผีจีนนะครับใช้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้ามันก็ขึ้นตำนานได้นะเพียงแต่ว่าต้องให้มีทีมภาคพื้นเนี่ยแข็งแกร่งสักนิดนึงนะครับฉะนั้นผมขอตัดสลิหิมะนะทั้งที่จริงๆสามารถปั้น max ได้นะครับแต่ผมต้องการตัวที่มันเป็นภาคพื้นปกตินะครับอ่ะฉะนั้นเหลือแค่สามตัวนะครับ ตัวต่อมาอลิสติกิเอออันนี้ผมก็ขอเลือกที่จะไม่ปั้น max นะครับผมมองว่าตัวนี้เนี่ยหาเกียร์ดีๆนะครับใส่ให้มันนะอ่าก็น่าจะเพียงพอนะครับในการปล่อยตัวนะครับออกมา buff reset cooldown skill ซึ่งจริงๆตัวนี้สำคัญอยู่เหมือนกันนะอ่าแต่ว่ามันก็ อาจจะแค่ reset นะครับอ่าผมอาจจะหาเกียร์ดีๆในอนาคตนะครับคราวนี้เหลือสองตัวแล้วนะครับเป็นมูนเบสบอลกับลิงคลัส ตัวนี้ขออนุญาตตัดทั้งๆที่จริงๆเนี่ยผมอยากปั้นตัวนี้มากสาเหตุมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นเลยคือผมไม่มีเกียร์ดีๆนะครับตัวนี้นะครับถ้ามีเกียร์ดีเนี่ยผมว่ามันน่าจะช่วยทีมได้ดีนะครับเพราะว่า summon อัญเชิญต้นมะพร้าวเนี่ยค่อนข้างจะถึกมาก อ่าแล้วก็ damage นะครับจริงๆหนักนะครับแม้ว่าจะเป็น damage พิษเพียงแต่ว่าในอ่า พี วี พี ลีกสูงเนี่ยตัวล้างพิษมันเยอะมันก็อาจจะติดไม่ดีมากนักนะครับปัญหาคือเกียร์แค่นั้นเองนะครับผมก็เลยคิดว่าจะเลือกปั้นตัวนี้นะครับเป็นมูนเบสบอลอ่าอันนี้มีเหตุผลส่วนตัวนะคือจะปั้นผิดจะปั้นถูกไม่รู้แหละแต่เหตุผลส่วนตัวของผมนะครับก็คือว่าผมนะครับต้องการจับปั้นตัวภาคพื้นอ่าแล้วตัวนี้เนี่ยมี damage นะครับอ่ากว้างสามร้อยห้าสิบจุดไม่ทะลุอมตะนะ cooldown skill ก็ปกตินะครับแต่ผมจะใช้อลิสติกิในการ reset นะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับอมตะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็วิ่งไวอ่านี้ก็ถือว่ามันก็ buff ช่วยทีมได้ดีเหมือนกันนะแถมความสามารถ hyper นะครับอ่าขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูก็คือเพิ่ม cooldown Ranger นั่นเอง ไอ ดี นี้นะครับเป็น combo นี้ค่อนข้างจะเยอะผมก็เลยปั้นขึ้นมาอันนี้เป็นเหตุผลที่หนึ่งนะเหตุผลที่สองครับจะได้ทำ battle นะครับกับโคนี่อามาเทสึเออคือโคนี่อามาเทสึบอกเลยว่าเป็น Ranger นะครับที่ถ้าไปตีหนึ่งต่อหนึ่งนะ ตัว น้ำไม้และไฟนะครับทุกตัวเอาตัวไหนมาตีก็ได้ไม่มีใครสู้โคนี่อามาเทสึได้เลยนะครับในการ battle หนึ่งต่อหนึ่งถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะผมก็เลยอยากจะรู้นะครับว่าถ้าเอามูนเบสบอลนะครับไป battle กับโคนี่อามาเทสึเนี่ยผลมันจะเป็นยังไงนะอ่าซึ่งธาตุชนะทางกันด้วยนะครับโคนี่เป็นแสงนะครับตัวมูนเป็นมืดเออแบบนี้น่าจะสนุกนะอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้ผมเนี่ยคิดว่าจะปั้นตัวนี้ max นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูบน top นิดนึงคือผมว่าน่าจะมีใช้อยู่บ้างครับไม่เยอะนะครับอ่าเป็นตัวที่บน top ตำนานเนี่ยเขา ถือว่าเป็นตัวที่เขาเลือกจะเอาออกจากทีมก่อนนะอ่า อย่างทีมนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับในเกมป้องกันนะครับ อ่าเดี๋ยวขอส่องดูสักนิดนึงนะครับ อ่าคุณเกียงก็ไม่ได้ใช้นะครับ คือตัว damage ที่แบบเขาคาดหวังกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไทกะนะคือใช้ไทกะกันค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ยทุกทีมจะต้องใช้ไทกะนะครับ อ่าและตัวที่ผมไม่เลือกปั้น max นะทุกคนเขาปั้น max กันหมดนะครับแต่ว่าบน top เนี่ยเขาปั้นกันหมดอยู่แล้ว เอออันนี้ฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ได้แบบว่ามีส่วนที่จะเอ่อทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนใจนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นมูนเบสบอลนะที่ผมเลือกจะปั้นนะครับอ่าอย่างน้อยก็จะได้มีคลิป battle ครับอ่ะเดี๋ยวขอดูสักหกคนดูว่ามูนเบสบอลเนี่ย อันหลุดทีมไปหมดแล้วนะครับ เออเดี๋ยวไม่เป็นไรผมมองในเรื่องของ combo ความสามารถ hyper นะ เพราะว่าอ่ามีคนนี้ใช้นะครับอ่าคนนี้ก็ติดอันดับหนึ่งอยู่บ่อยๆนะครับ อ่าดูเกียร์นิดนึง ก็ เน้นถึกเลยครับ อ่าเขาเน้นถึกเลยครับไม่ได้เน้น damage อะไรมากมายนะครับเพราะว่าน่าจะใช้ไทกะนะครับเนี่ยใช้ไทกะกันทุกทีมนะคือเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างจะเกรียนมากๆอ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูดีกว่า ไอ ดี นี้ของผมนะครับ โอ้โหแถวๆนี้คนไทยเพียบเลยนะคือผมไม่ค่อยได้เล่น พี วี พี นะอ่ะสัปดาห์นี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ โอเคมาเจอกับทีมนี้ดูแล้วกันมา อ่าเมื่อกี้มีตัวบินใช่ไหมมาเจอกับทีมนี้ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันครับอ่ะใครอยากจะรู้ว่าผมตั้งเป้าขึ้นลีกตำนานนะครับ อ่าในการที่เป็นสายฟรีนะซึ่ง ไอ ดี นี้ก็สร้างมาสองปีแล้วนะครับ สองปีนิดๆสองปีหนึ่งเดือนนะครับสองปีหนึ่งเดือนกว่าๆอ่าก็ จะพยายามทำให้ได้นะ อาจจะทำไม่ได้นะครับสาเหตุไม่ใช่อะไรเปิดไม่ได้ Ranger ตัวโหดเออคือผมเนี่ย เก็บ ruby ยาวแล้วนะครับเพราะว่าเดือนหน้าเป็นโคโรโบ Ranger นะครับ ซึ่งต้องเปิดให้ได้ตัวโหดของเดือนหน้าก็คือเดือนสิงหากับอีกเดือนหนึ่งคือตุลาคมนะครับ อ่าก็เราลุ้นกันแล้วกันเนอะ อย่างเดือนพฤศจิกาจะเป็นแสงและมืดตัวใหม่นะครับมาอีกทีหนึ่งนู่นเลยครับพฤศจิกามานานไปครับผมก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่า มานานเกินไปละขอแบบปั้นเลยดีกว่าเอาไม่เป็นไร จะผิดพลาดยังไงก็แล้วแต่ครับแต่ผมมองว่าอันอย่างน้อยนะครับก็มีคลิป battle แน่นอนนะ เออจะได้รู้กันชัดๆนะครับ อ่าว่าโคนี่มาเทสึ Max นะครับกับมูนเบสบอล Max เนี่ยผลออกมาจะเป็นยังไงซึ่งถ้าเกิดตัวนี้สู้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหไม่น่าจะมีใครสู้โคนี่มาเทสึนะครับแบบหนึ่งต่อหนึ่งได้แน่ๆนะเออแต่ตัวไหนมาก็แพ้ครับยังไงก็แพ้นะครับ อาจจะมีในอนาคตอ่าแล้วก็จริงๆอีกหนึ่งตัวก็ไม่แน่มีความเป็นไปได้ แต่ว่าก็น่าจะยากเพราะว่า อ่าด้วย damage อาจจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งอ่าแล้วมันก็มี Last Attack นะก็คือตัวไทกะนั่นเองอ่าสายไหวพริบนะครับมี damage ที่ดีนะครับต่อสายพลังแต่คราวนี้เนี่ยโคนี่มาเทสึทำไมมันถึงโหดมากนะครับ มันเป็นตัวที่ถึกนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่เจอแต่ธาตุเสมออ่ะน้ำไม้และไฟก็เป็นธาตุเสมอกันหมดนะครับอย่างไปเจอ มืดนะครับ ก็ไม่ค่อยมีตัว damage ที่จะแบบว่ามาฆ่ามันได้แบบโดยตรงอย่างชัดเจนนะฉะนั้นโคนี่มาเทสึเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ติดทีมนะครับ ยาวๆแน่ๆนะ อ่าแล้วก็ความสามารถ hyper ครับคือเมื่อมันยืนได้นานขึ้นความสามารถ hyper ก็จะส่งผลนะครับส่งผลค่อนข้างจะชัดเจนนะ อ่าโอเค ก็รอดูแล้วกันนะครับซีรีส์สายฟรีปั้นทีมขึ้นอีกตำนาน อี พี สองครับก็เดี๋ยวจะ จับ Ranger แสงมืดสักหนึ่งตัวนะมาปั้นนะครับก็ได้กบ สิบเก้าตัวในเดือนนี้เดือนหน้าก็จะ max ครับเดือนหน้าก็จะเห็นนะ อ่าเป็น battle นะครับ สำหรับคนที่ขอกันเข้ามายาวนานมากนะครับ อ่ากดผิดแล้วจะกดจะกด auto จะกดออกเกมซะงั้นนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับโอ้โหกาชานะครับยังได้แต่ โอ้ก็ได้ตัวใหม่นะแต่มันเป็นตัวใหม่ที่หลายคนไม่ได้ต้องการเลยนะครับสำหรับเจ้าบลูมูนนะอ่ะใครเปิดกาชาก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอ่ะใครจะวางแผนไงก็แล้วแต่นะครับว่าชอบตัวนี้ก็เปิดนะครับไม่ชอบก็เก็บนะครับหรือว่าเอาตั๋วไปเปิดเก็บรูบี้เอาไว้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ